สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมากับเซตอุปกรณ์คอมประจำเดือนมกราคมนั่นเองครับ วันนี้เราผมมีเซตคอมงบ สามหมื่น มาจัดกัน เราไปเริ่มกันเลยครับ อ่าอย่างแรกนะครับ เราจะมาดูกัน ซี พี ยู นะครับ ก็ ซี พี ยู ผมเล็งไว้นะครับ จะเป็นตัวตัวใหม่เลยของ Intel นะครับ จะเป็น Intel ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ซี ไอ บี มีนะครับ ราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เราก็ลอง เดี๋ยวเราก็เก็บอันนี้ไว้ก่อน ต่อมาเราไปดูเมนบอร์ดกัน เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ นะ ใน Advice จะมีของ Gigabyte รุ่นนี้ เดี๋ยวเอารุ่นนี้ไว้ก่อนก็ได้ อ่า ต่อไป แรมเราจะมาดูเป็น speed สามพันสองร้อย นะ หรือจะเอาเป็น สามพันหกร้อย ก็ได้ แต่เดี๋ยวเราดู สามพันสองร้อย ไปก่อน เพราะน่าจะราคาถูกกว่า เอาเป็นตัวที่มี heat sink แล้วกันนะ เอาตัวที่ดูดีหน่อย ไม่ได้แย่มาก ก็เอาตัวนี้ก็น่าสนใจดีนะ ก็เป็น Team Group Dark C ลองดู speed สามพันหกร้อย ได้เผื่อบางครั้งมันมีถูกกว่านะฮะ ก็เวลาเลือกแรมนะ ผมก็จะเลือกเป็นแรมที่เอาเน้นถูกไว้ก่อน แล้ว speed ไว้ที่หลังนะฮะ ก็ขอ speed ให้เกิน สามพันสองร้อย หรือประมาณเนี้ยก็ได้แล้ว แค่เน้นความจุให้แค่เพียงพอ แล้วก็ราคาให้ถูกไว้ก่อน ก็แท็กติกของผมก็จะประมาณอย่างนี้ ก็ตัวนี้ของ Lexar สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เทียบกับตัวนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เราเอาเป็นทีมแล้วกันครับ เพราะว่า ไอ สาม ไม่จำเป็นต้องใช้ สามพันหกร้อย อยู่แล้ว ต่อมาเราไป เอส เอส ดี นะ เวลาเลือก เอส เอส ดี ผมก็มีความจุคิดไว้ในใจอยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นประมาณ ห้าร้อย กิก หรือประมาณหนึ่งเทราไบต์นะ ซึ่งอันนี้เราเน้นถูกไว้ก่อน เราก็เอา ห้าร้อย กิก ไปก่อน เอาตัว ห้าร้อย กิก เป็นตัว เอ็น วี เอ็ม อี เลยก็ได้ ก็ตัวนี้น่าจะได้นะ ก็จะเป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอ้ย ดับเบิลยู ดี Green เอส เอ็น สามห้าศูนย์ ตอนนี้เรามี ซี พี ยู เป็น ไอ สาม มี Mainboard เป็นตัว Gigabyte เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม H ดี ดี อาร์ โฟร์ นะ แล้วก็จะมี แรม เป็น Team Dark C สีแดงตัวนี้เป็น สิบหก กิก แปด กิก สองแถว speed สามพันสองร้อย แล้วก็ เอส เอส ดี เราก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบ กิก ดับเบิลยู ดี Green ตัวนี้นะ ต่อมาผมก็จะเลือกเป็นเคสกับ Power Supply นะ อย่างเคสก็ไม่ค่อยซีเรียสมาก ก็คุณก็เลือกตามที่ชอบเลย เพื่อนๆก็เลือกได้เลยตามใจชอบ เคส เดี๋ยวผมตอนนี้จริงๆแล้วผมมีเคสเล็งไว้แล้วแหละว่าอยากได้ตัวไหน ก็เดี๋ยวผมจะไปตัวนั้นเลยแล้วกัน ก็จะเป็นเคส Tsunami นะครับ ตามเคย ผมชอบเลยมาก เพราะว่ามันระบายอากาศได้ดี และก็ราคาไม่แพงมากนะฮะ ก็จะเป็นตัว Tsunami Coolman หนึ่งเก้าศูนย์ สี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเคยเลือกมาแล้วในอดีต แล้วก็ผมก็ยังเห็นว่ายังดีอยู่นะฮะ ก็ ก็เลยเลือกใช้ต่อ ต่อไป Power Supply กลับมาที่ Power Supply นะครับ Power Supply ก็ลองเอาเป็น หกร้อย วัตต์ ประมาณตัวนี้ก็ได้เป็น Cooler Master MWE หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกเลือกการ์ดจอกันเลย การ์ดจอก็ที่ผมบอกผมเล็งเป็น หกพันหกร้อย หรือ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ก็เราจะมาดูกันนะว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง จากเท่าที่ผมเห็นมาการ์ดจอราคาตอนนี้เริ่มกำลังลดลง อย่างเทียบกันดูก็จะมีอย่าง หกพันหกร้อย ก็ราคาก็จากประมาณ สองหมื่น กลางๆไอ้ สองหมื่น ต้นๆนะ ตอนนี้บางตัวก็มีลงไปถึง หมื่นเก้าพัน แล้วก็มี หมื่นแปดพัน ก็มีนะ ก็ถือว่าดี อย่าง สามศูนย์หกศูนย์ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจากประมาณ สามหมื่น ต้นๆ ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ สองหมื่น สองหมื่น กลางๆแล้วนะ ก็ถือว่า progress ไปยังไปอย่างได้ดีเลย แล้วก็หวังว่าผ่านไปเรื่อยๆ ก็คงเป็นอย่างนี้ต่อนะฮะ ถ้าเป็น หกร้อย หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ใน เจ ไอ บี ก็มีนะของ เอ็ม เอส ไอ อ่า เราลองเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ เป็นตัว Mech สอง เอ็กซ์ แปด กิก ตัวนี้ โอเค นะครับ ตอนนี้เราบวกกันเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมนบอร์ด Gigabyte H หกหนึ่งศูนย์ M H ดี ดี อาร์ โฟร์ เป็น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แรมเป็น Team Group Dark Seed ตัวนี้ แปด กิก สองแถว สปีด สามพันสองร้อย ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท เอส เอส ดี เป็น ดับเบิลยู ดี Green เอส เอ็น สามห้าศูนย์ สี่ร้อยแปดสิบ กิก เป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เรามาดูที่ Power Supply Power Supply เป็น Cooler Master MWE วี ทู ตัวนี้เป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ก็ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท แล้วก็เคสเป็น Tsunami Coolman หนึ่งเก้าศูนย์ขีดสี่ ตัวนี้ราคา เก้าร้อยสี่สิบห้า บาท และก็อย่างสุดท้ายอย่างที่สำคัญที่สุดนะฮะ ก็จะเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ตัวนี้ก็ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท รวมเงินได้ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท ซึ่งเกินงบมาเยอะเลยนะฮะ เราก็ <laughs> น่าเสียดายก็คงต้องตัดการ์ดจอตัวนี้รุ่นนี้ใช้ไม่ได้ ก็เราก็คงต้องเป็นเลือกเป็นตัวที่ถูกกว่านี้นะฮะ หกพันหกร้อย ก็อาจจะพอไหวนะฮะ อาจจะเกินงบมาเล็กน้อย แต่น่าจะได้นะฮะ ก็จะเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน อ้าวเดี๋ยวนะ ผมพูดว่า สามหมื่นหนึ่งพัน เหรอ จริงๆแล้วนะครับ มันควรจะเป็นราคา สามหมื่น สองพันหกร้อยสิบห้า บาท แปลว่าผมคิดเลขผิดนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดสเปคกันใหม่เลย ก็เราจะเปลี่ยนการ์ดจอนะฮะ เป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เหมือนกัน แต่เราจะเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้แทนนะ เพราะว่ามันถูกกว่าก็เป็นของ Powercolor RX หกพันหกร้อย Fighter นะฮะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้งบเราจะลดลงมาเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบห้า บาทนะฮะ ต่อมาเราจะเปลี่ยนเป็น power supply นะฮะ เพราะว่า power supply ตัวที่เราใช้อยู่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ มันไม่จำเป็นนะฮะ เราใช้เป็น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็ยังพอเหลือนะฮะ ก็เราลดลงมาจะเป็นของ Cooler Master เอ็ม ดับเบิลยู อี Bronze ตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะ แค่เปลี่ยนเป็น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็จะราคาลดลงมาเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ต่อมา แรมนะ เราจะเปลี่ยนแรมเป็นตัว Colorful BattleAX ตัวนี้นะ เราซื้อ สอง แถวจะกลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ก็ลดลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะ ก็ตอนนี้งบเราจะลดเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบห้า บาท และอย่างสุดท้ายที่เราจะลดนะฮะ ก็จะเป็น เอส เอส ดี นั่นเอง เอส เอส ดี ผมจะใช้รุ่นเดิม จะเป็น ดับเบิลยู ดี Green เอส เอ็น สามห้าศูนย์ อ่า ตอนนี้นะครับ งบเราก็ลดลงมาเหลือ สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท ก็ไม่เกินพันก็ถือว่าใช้ได้เลย อ่า เรามาสรุปกันเลยครับ ก็ ซี พี ยู เราจะเป็น ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ ราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เมนบอร์ดจะเป็น Gigabyte H หกหนึ่งศูนย์ M H ดี ดี อาร์ โฟร์ ราคา สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แรมเราจะเป็น Colorful BattleAX แปด กิก สองแถว สปีด สามพันสองร้อย นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เอส เอส ดี เราจะเป็น ดับเบิลยู ดี Green เอส เอ็น สามห้าศูนย์ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท Power Supply เราจะเป็น Cooler Master เอ็ม ดับเบิลยู อี ห้าร้อยห้าสิบ แปดสิบ plus Bronze นะฮะ ก็ราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ บาท เคสจะเป็น Tsunami Coolman หนึ่งเก้าศูนย์ ขีดสี่ ราคา เก้าร้อยสี่สิบห้า บาท และอย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะฮะ ก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย จาก Powercolor รุ่น Fighter นะฮะ จะราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รวมยอดทั้งหมดเราจะได้งบเป็น สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็เสร็จหน้าที่ของผมสำหรับวันนี้นะฮะ ก็จะได้เป็นคอมเซ็ต สามหมื่น ที่ไว้ใช้เล่นเกมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเวลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ